หวายตลอดแถวเลยนะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นครึ่งนึงแล้วก็อีกข้างหลัง ข้างหลังที่บ่ได้ถ่ายอีกครึ่งนึงเนาะ เริ่มแตกใบอีกใบนึงแล้วเพิ่มขึ้นมาแสดงว่ามันติดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง แตกแล้ว เพราะว่าตัวนี้เฮ็ดเป็นแถวหวายหมดนะครับ นี่ หลังจากเห็นบ่เวลาไอ้เฮาไอ้ถางหญ้าออกเสียหญ้าออกแล้วเนาะ มันบ่มีวัชพืชแล้วมันก็ขึ้นเร็ว เพียงแต่ว่าเหลืออีกอย่างหนึ่งคือว่าผมสิต้องเอาฝุ่นมาใส่ให้มันงามขึ้นเร็วกว่านี้นะครับ เดี๋ยวสิเอาฝุ่นไอ้ที่เป็นขี้แป้งเชื้อเห็ดไหมครับผม จากน้องที่ฮู้จักกัน เพิ่นเฮ็ดเห็ดฟางอยู่แล้วนะครับ ก็เลยสิเอามาใส่ให้มันงามนะครับ นี่ โอ้ กำลังขึ้นเด้พ่อแม่พี่น้อง อีกบ่โดนเด้นี่ ปีกว่าๆ 2 ปีน่าสิได้ตัดแล้ว ผมว่า ให้มันตัดได้แกงได้หยังแล้วนะครับผม สำหรับหวายที่ปลูกไว้